ทักทายยามบ่ายเพื่อนๆทุกคนครับ บรรยากาศกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวเพื่อจะเดินทางไปทำงานครับ ไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวใกล้จะได้เวลาไปทำการทำงานแล้วครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับ บรรยากาศกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่ครับ ครับเพื่อนๆ จะได้ไปทำมาหากินอีกแล้วทำการทำงานครับ บรรยากาศก็กำลังแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่ครับ ครับ จะได้เวลาแล้ว สู้ๆไปด้วยกันครับเพื่อนๆ ทักทายยามบ่าย ของวันศุกร์ครับ ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ มาดูซิวันนี้จะใส่รองเท้าอะไรครับวันนี้เปลี่ยนรองเท้า เปลี่ยนรองเท้าใหม่ รองเท้าคู่นี้เก็บครับ มันจะ เปลี่ยนเป็นคู่นี้แทนครับ ได้เบาตีนหน่อยครับ เบาเท้าเราเลื่อน นี่เปลี่ยนเป็น สีน้ำเงินครับ เพื่อน เป็นรองเท้าทรงสปอร์ต เบาตีนครับ ใส่ได้ครับ ขออนุญาตแต่งตัวเดินทางไปทำงานครับเพื่อนๆ ทักทาย ยามบ่ายด้วยนะครับ เปลี่ยนรองเท้าใหม่ จะได้เบาตีนหน่อย
เออ บอกว่าจองแล้วจอง บอกว่าประมาณปลายเดือนมา โทรเข้ามา เออ เออ จองที่วันเนี้ย ถ้าหมดเลย เออ บอกประมาณปลายเดือนแต่ไม่รู้ว่าวันไหน บอกว่า
เช็คอุปกรณ์การทำงานก่อนครับ
เรื่องลงไปบอกว่าถ้าจะโทรไปแต่ตอนเนี้ยบัตรประชาชนก็โทรไปจองไว้ เขาบอกว่าเออ เออ พอวันนี้พอวันถัดมาก็โทรเข้าไปว่า ธนาคารแล้วธนาคารไป ได้ เออ เออคุยกันดี
ก่อนจะเดินทางก็ขออนุญาตเติมความสดชื่นหน่อยนะครับเพื่อนๆ ขออนุญาตเติมความสดชื่นครับ นี่ครับกาแฟครับเติมความสดชื่น สดชื่นครับสดชื่น ขอให้เป็นวันที่ดีครับ บ๊ายบายครับไปทำการทำงานก่อนนะครับ